เบิ่งจับเบิ่งกันนะมันเป็นได้เดี๋ยวนี้
ครับผมก็สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ หลังจากที่ต่อนกเสร็จก็ กลับมาบ้านเรียบร้อยนะครับ ผมวันนี้ก็เอาอีกหนึ่งตัวนะครับ ผมต่อได้วันนี้แหละนะครับ
โอ้
ต่อได้วันนี้แหละ แต่ว่าเป็นตัวเมียครับ ก็คือมันไม่คูไม่อะไรเลยนะครับ ผมเจ้าสองก็คู
100% 100%
ประมาณ2ยก นะครับพอยกที่3ก็แบบติดคือมันคูอ่างครับมันแบบสะดุดนะครับกุ๊กกุ๊กอย่างเงี้ยนะครับกำลังจะออกอ่างแต่ว่า
100%
มันสะดุดนะคือนกเหยียบนั่นเองนะครับ ก็เลย พิจารณานะครับพิจารณาในการ
สายตามันสิบ่กล้าหรอกนกตัวเมียตาไม่ร้อย
นะครับในการปล่อย นะครับเอ้าอย่าเพิ่งเอาเข้าพ่อ เป็นไงพ่อดูแล้วเอาพ่อควรมาดีอีกรอบนึงพ่อสวัสดีครับ
ครับครับครับ
ไม่
1,000%
เหมือนเดิมไหมนี่ตอนนี้เหมือนเดิมอยู่เนาะ
เหมือนเดิมอยู่
เป็นไงพ่อ
1,000% ทั้งตัวเมีย
ครับ ดูครับนี่ก็คือจะสอนวิธีการดู
เขาสิดูนิ้วดูยังบ่ได้นก
นะครับ
แต่ว่าหนามันนั่นอยู่มันเป็นหนา สายตามันสิบ่แจ้กล้าคือตัวผู้หรอก
ครับ
ตัวผู้ตามันสิคมกว่ากัน
อันนี้สูตรของพ่อควร
แมน
นะครับ
หนาไม่ร้อย
ก็ ผมจะดูตรงนิ้วครับพี่น้องครับผมจะดูตรงนิ้วครับนี่คือประสบการณ์เห็นไหมครับนี่นิ้วมันจะเล็กเรียวแหลมนะครับ
เกี้ยง
ครับมันไม่อวบอุ้ม
เหนียวว่าเป็น เหนียวว่าคือบักขาม
ครับ ครับดูครับนี่ตรงนี้แข้งตรงนี้ก็จะไม่นูนครับพี่น้องครับดูตรงนี้นะถ้าตัวผู้นี่บางตัวนี่คือมันจะเป็นสันเลยนะครับ
เป็นสัน
เป็นขึ้นเป็นสันเลยครับสันนูนเลยนะนึกว่าภูเขา
อยู่ด้านข้างอยู่ด้านข้าง
นะอันนี้คือตรงเดียวแล้วก็ เรียวๆนะครับผม นี่แหละคืออีกหนึ่งดูครับดูหัวครับวันนี้คือยังไม่ได้ออกมาดูนะ
แม่น
ครับเพิ่งออกมาดูเพราะว่าผมได้ปุ๊บผมก็เอาใส่ถุงเลยเพราะว่าผมบอกในคลิป นั้นแล้วว่า ผมไม่ดูครับ
ตัวเมียตา
เห็นแค่หัว
สายตามันสิไม่ร้อยหรอกสายตาบ่กล้า
ครับเห็นแค่หัวแค่นี้ก็คือ
โอเคร้อยพัน
จบแล้วนะครับไม่คือไม่ต้องดูนะตัวนี้มันดูง่ายมันตัวเล็กด้วยนะครับเนาะนี่คือนะครับดูครับเงาแล้วครับตอนนี้
บ่
เอาไอ้ยิ้มอะไรนี่อะไรเอามาดูนั่นตัวเมียอยู่ในนั้นน่ะ อีกหนึ่งตัวนะครับสงสัยเหมือนกันนะนกอาจารย์แหลมนะครับสงสัยเหมือนกันนะครับพี่น้อง
ตัวก้อนติ
แต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องสงสัยครับตัวนี้ นะ
เอ้า
ก็คือนกตัวนี้นะครับไม่ได้คึก เพราะเหยียบนะพี่น้องครับ นกมันไม่ได้คึกแต่นก มันก็คือพูดง่ายๆว่าอาจารย์แหลมไปต่อเอาแฟนมันแล้วครับพี่น้องครับ อาจารย์แหลมไปต่อเอาแฟนมันทีนี้นะครับไปซ้ำหมายเดิมนะครับนี่นะครับทีนี้นกมันหาตัวผู้ครับมันหาคู่ครับ นี่แหละพอมันเห็นเจ้าสองผมหล่อเหลานะครับเหมือนเจ้าของนกอะครับพ่อควรเนาะ
โอ้มันคารมดี
ใช่ไหมอาจารย์แหลม หล่อเหลา
แต่ว่างไว้หินที่กระนกกระบินมาจับอยู่มือเนาะ
มัน โอ้ นั่นแหละครับนั่นแหละนั่นแหละมันหล่อเหลาเหมือนคนนั่นนะครับผม
ก็มันไปก็มันใส่อีกได้3 แต้มได้หมดเนาะเบิ่ง
<laughs> นะครับมันหล่อเหลานะครับ
กันขึ้นสองสามควมตัดกลับมาจับอยู่ไกลเนาะ
คือ ครับ นกนี่จะมีอยู่2แบบตัวเมียที่เหยียบก็คือ1ก็คือนก กำลังจะไข่ครับพี่น้องครับนกกำลังจะไข่คือนกมันคึกนะครับนกมันคึกพอคึกแล้วนี่ มันเอาง่ายว่าเห็นนกต่อเรานึกว่านกตัวผู้ครับมันจะบินเข้าไปแล้วไปเหยียบเลยนะครับอันนี้คือประเด็นแรกคือเราจะเจอประจำ
โอ้ หลาข้าง
ประเด็นที่2คือ
จะเขียบหลาข้าง
นกกำลังหาคู่ใหม่ครับพี่น้องครับนี่แหละตัวนี้คือประเด็นที่2ก็คือนกกำลัง หาคู่ใหม่
อาจารย์
นะครับฮะ
ถึงเราพกมุกปั่น
มี2แบบนะครับตัวนี้จะเป็นแบบที่2นะครับนกหาคู่ใหม่ก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้ละอาจารย์
เขาวุกหัวมันถึกนะ
ฮะ
นี่ที่ตัวได้มาที่ว่านกแม่ตะกี้
โอ้ยเอ้านิ้วเป็นไงอาจารย์
ดูมึงว่า
หนูว่า
โอ
ตัวได้มาตะควันติ
้ ครับนิ้วงอนิ้วงอครับพี่น้องครับ
แม่นขึ้นเลย
ที่ว่าเป็นตัวเมียไหม
พิการ
แม่นอัน
อ๋อเนี่ย
คนไหนมันสุดหลังเนี่ย สุดเลยมันสุดเลย
ใครชอบก็สามารถ
เอาตัวว่าตัวเมียตะกี้ปล่อยแล้วติ
อู้แต่ว่าบัวครับพี่น้องครับบัวเทานะครับพี่น้องครับสวยมากเลย
อ๋อบ่เท่าเลย
บัว
ครับ
ป้าเดียวกันก็บัวแต้ม
ครับ
ที่ตัวให้อาจารย์ไปงวดนั้น
โอ้โห
มันก็น่า
อันนี้ตัวผู้อยู่ครับอาจารย์แหลมนะครับ
ส้มน้ำแน่
เอาอาจารย์ให้พวกควรจับหน่อยผมจับไม่ถนัด
ส้มน้ำแน่
นะครับ ก็ตัวนี้พ่อ
เอา
พี่นานะครับผมก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับพี่น้องครับเราไม่เอากลับหรอกครับ
ปล่อยสัตัว
แต่ว่าสูตรผมคือพอดีมันมีอีกหนึ่งแต้มติดอยู่นะครับก็เลยปล่อยได้จริงๆถ้าแบบไม่มีแต้มคือได้ตัวเมียคือต้องเอากลับบ้านก่อนนะครับนี่ <laughs> เอาไปเอาหมันเอานอนบ้านสักคืนก่อนนะสูตรผมนะครับแล้วค่อยปล่อยตอนเช้าไปพ่อตัวนี้
แม่น
ของอาจารย์แหลม จับดูหน่อย ทีไหม ทียิบไหม
บ่ทีแต่ว่าแข็ง
ฮะ
บ่ทีแต่ว่าแข็ง
ห่างประมาณไหนห่างประมาณไหน
ตัวนี้มันห่างแห้ง
โอ้ตัวนี้ไม่ต้อง
ตัวนี้ครึ่งเส้นตัวนี้เส้นครึ่งเส้นกลัว
ครับ ครับ ตัวนี้คือไม่ต้องดูอ่ะผมไม่ได้จับดูเลยนะเนี่ยผมดูหน้าแล้วก็ดูตัวดูหัว
แม่น มหาจะจับดอก
ดูหางนะครับมันรู้เลยเพราะมันตัวเล็กมันฟ้องนะครับมันฟ้องเลย
มหาจะจับ มหาจะจับ
แต่ตัวนี้เป็นยังไงพ่อ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้จับนะครับพี่น้อง
ตัวนี้ตัวผู้ละ
เป็นไง นี่คือ
ที่แต่อ่อนว่ะ
ครับนั่นแหละมันจะเป็นประเด็นนี่แหละพี่น้องครับ ทีแต่ว่าอ่อนก็จะว่าเป็นนกตัวเมียห่างแข็งก็ว่าเป็นตัวผู้อย่างเงี้ยนะครับ
แต่ว่าบ่มันเสียง นุ่ม
เสียงนุ่ม
เดี๋ยวเสียงบ่ดัง
มันเข้ากันมัน
เป็นไงจะแล้วมันเข้ากันเป็นยังไง
บ่มี
ไม่มีเสียงอะไรเลย
แต่ว่ามันมาแล้วมันเต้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 นบักนกก็ดึงเอาดึงเอามันก็เต้นเต้นเต้นเขามาหานกเหยียบพอดีเลย
นกผูแล้วตัวนี้
ครับ
ผูอยู่ดอกตัวนี้
ครับผู้ไหนผมลองจับทีนี้พ่อมือเดียวไม่พ่อจับแล้วผมจับดูตัวเพิ่มเติมอีก
ที่เขาตัวนี้ด้วยว่า
นะครับอุ้ยนะครับมันชัวร์อยู่แล้วครับตัวผู้ครับ
ช่วยอยู่เนี่ยผู้มันแข็ง มันที่เขากัน
ดูมันพูดตั้งแต่นิ้วแล้ว
แม่นนิ้วกับผู้ละ
นะครับแต่ว่าประเด็นก็คือนิ้วมันพิการครับพี่น้องครับ
แม่มันพิการครับ
มันพิการนะเนี่ยครับดู
มันเป็นสิวความตัว
นะครับ
ใส่ตัวว่าเป็นสิว
นี่ครับดูได้ดูให้ดูแข้งนะครับนี่เห็นไหมครับมันจะนูนครับเห็นไหมครับนี่
นี่แข้งตรงสีนู่น
เห็นไหมพ่อควรเห็นไหมนี่แหละครับดูง่ายๆครับผม
แม่นว่ามันคือกันนี่ สันมันสีนู่น
ใช่ครับมันจะนูนขึ้นนะครับเป็นนูนเหมือนภูเขาอะนะครับ
ปูแล้วนี่ ถ้าสายตามันกันนั่นก็กันเอาเขาเจ็บ
ครับผมเก็บไว้ได้แต่ว่าตัวนี้
บังง้อคือมัน
นะครับก็
มันก็
พี่นา ปล่อยคืนสู่
ปล่อย อันมาปล่อยก็ไปปล่อย
ธรรมชาติ
ขี่รถไปปล่อยมันเก้าพุ่น
นะครับ
โอ้
ปล่อยตรงนี้แหละพ่อมันกลับนี่ใกล้ๆเองนี่ครับมันรู้อยู่นะครับนกมันบินขึ้นแป๊บเดียวมันรู้ครับนกมันบินขึ้นที่สูงมันจะเห็นนะพี่น้องครับ
ปล่อยทิ้งเลย แม่น แม่น
มันบินคือมันบินขึ้นที่สูงนะครับเดี๋ยวมันก็คงนอนแถวๆนี้แหละนะครับเอาพวกควรออกมาเอาไหมครับ
แต่ว่าตรงนี้มันไปบ่ฮอดดอกมันคำหรอก แม่นปล่อยเลยเนาะ เออ
เราปล่อยคืนเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์นะครับผมไม่ดีหรือคำว่าไม่ดีคือมันเลี้ยง
แม่น
ไม่ได้นะครับเราก็ต้องปล่อยคืนแต่ว่าตัวนี้เป็นนกตัวเมีย นะครับเราก็เลยจะต้องพิจารณานะครับปล่อยนะครับผมเอาพ่อยืนสวยๆนะพ่อ
มันไปของมันเองหรอก เอานี่เนาะ พร้อมไป
เอาไปโอ้ปล่อยไกลจังเลยพ่อขยับมาอีกนิดนึงได้ไหมพ่อโอ้ยนะครับต้องจัดฉากนะพระเอกเรา
พร้อมไป มันแปลงได้มันก็นอน ปล่อยเขาวัดนี่ไปยัง
นะครับ นะโอ้ย เอาปล่อยไปป่านู่นแหละครับผมอ้าวคือสู่ธรรมชาตินะครับบินได้ไหมล่ะพ่อ
เอาพูดแล้วไปนาพูดแล้วไป
<laughs> มันเหนื่อยเอาเร็ว
แต่ว่า กันไปนี่หมาคาบปั๊บเลยนี่
<laughs> เดี๋ยว เอาไปนกเป็นนกต่อดินนะครับตอนนี้ <laughs> จับเลยพ่อจับโยนเลยพ่อจับโยนเลยครับผมเอา
นี่ขึ้นต้นตะกนนะให้มันไป
ไม่มันไปเองพ่อปล่อยเลยนะครับโยนขึ้นเลยครับมันบินแล้วมันจะ
ถ้าหมา ย่านหมาคาบมันนะ ไป
<laughs> นั่นแหละพี่น้องครับ <laughs> นี่แหละหมาอยู่ไหนล่ะพ่อหมาอยู่ไหน
โอ้ยมันไปดีต้นนะ นอนอุ่นพอดีนอนอุ่นพอดี
โอ้ยคนไม่โยนเฉย
มันไม่อย่างนี้เนาะ
ฮะ
มันไม่อย่างนี้ซื้อ้
โอ ครับผม
พูดหรอเป็นว่าเห็นว่าน่ะ
เอ้าไปแล้วครับ ไม่ทันแล้วครับผมนกมันเกาะแล้วนะครับก็
ว่าท่านร้องลงจะไปไหมมันนอนอุ้มดีพอดีนี่
เอาละพี่น้องครับนี่ก็คือ
นอนอุ้มนี่มือเช้ามันก็ไปของมันเอง
ครับพวกเราก็คือเล่นเพื่อ นั่นนะครับเล่นเพื่อแบบว่าคือเชิงอนุรักษ์ไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะ
บ่ ได้มาแล้วว่าทำนั่นทำนี่ที
ได้มาแล้วมา ฆ่าทิ้งมันไม่ดีฆ่าทิ้งอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ
บ่ทำกับของกับเขาเลี้ยงเราก็มี
ครับพวกเราเล่นเสร็จปุ๊บก็นี่แหละครับถ้าไม่ดีเราก็ปล่อยคืนอย่างเช่นตัวนี้ตัวเมียก็
แต่ตัวผู้ก็ปล่อยคือกันกันตัวไหนส่งดินส่งบ่อยากอยู่ก็ปล่อยคือกัน
ครับให้ไปขยายพันธุ์ต่อ นะครับเดี๋ยวสักหน่อยมันก็ไปเจอตัวผู้อีกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์แหลมก็ไปต่อมาอีกนะครับ <laughs> โอ้โหเต็มกรงนะครับวันนี้3อยู่ในกรงเท่าไหร่นะอาจารย์
สามครับสาม
สามตัวนะแต่ว่าตัวหนึ่งไปแล้ว
ตัวนึงไปแล้วบักเฉลยประกัน เจ้าหน้าพ่อง
โอ้ตัวนกเด็กที่ผมแบ่งอาจารย์ที่ผมให้อาจารย์แหลมนะครับไปแล้วนะครับเหลือ2ตัวมาใหม่นะพี่น้องครับ
ให้เราเจ็บ
ครับเลยสองตัว
ถ้าสนใจก็ยังไงก็มาหาอาจารย์แหลมนะครับได้เลยนะครับนกเดี๋ยวมาดูเมื่อกี้เอามาดูแล้วแต่ว่านกตัวหนึ่งพิการเมื่อกี้นี่ นะครับก็ค่อยว่ากันถ้าไม่มีใครเอาก็คืนสู่ธรรมชาติ นะครับผมเนาะ
การแล้วมัน
อันนี้คือแล้วแต่สูตรเนาะพ่อควรเนาะว่าจะแบบว่าจะดูยังไงนกตัวผู้ตัวเมียก็มีแต่
มันเบิ่งง่ายอยู่
คือแต่ละสูตรมันต่างกันครับการดูนกแต่ละสูตรคือคนนึงจำแบบนึงคนนึงจำแบบนึงนะครับเท่านั้นเองนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายเอาละครับพี่น้องครับก็เช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับพ่อควรไปก่อนครับพ่อควรครับ
พันเปอร์เซ็นต์
เหมือนเดิมไหมนี่พ่อเหมือนเดิมไหมยังนี่
ครับ เหมือนเดิมแล้วเหมือนเดิมแล้ว
อันนี้กี่นิ้วพ่ออันนี้กี่นิ้ว
นิ้วเดียว
อันนี้เท่าไหร่พ่อ
สาม
3เนาะโอ้แม่นอยู่แม่นอยู่ <laughs>
<laughs>